สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาทำการประเมินความพร้อมในทักษะพื้นฐานนะคะ วิชาวันนี้นะคะเด็กๆ คือวิชาสังคมศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะทำการ ประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานสังคมศาสตร์ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 9 เราจะมาทำในสาระที่ 1 เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กกันก่อนนะคะ ครูจะอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนนะคะ ให้เด็กๆดูภาพแล้วนำตัวอักษร A ถึง E มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยม ให้ตรงกับสิ่งที่เด็กควรทำ เราจะใส่เครื่องหมายถูกนะคะ และไม่ควรทำ เราจะใส่เครื่องหมายกากบาทในห้องเรียน ด้านบนนะคะเด็กๆ จะเป็นตาราง 2 ช่องนะคะ 2 ฝั่ง ด้านหน้านะคะคือสิ่งที่เด็ก ควรทำ และด้านหลังนะคะ ช่องด้านหลังคือสิ่งที่เด็กไม่ควรทำค่ะ จะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ ซึ่งด้านล่างจะมีภาพทั้งหมด 5 ภาพค่ะ ในแต่ละภาพก็จะมีตัวอักษร A B C D และ E ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะเลือกภาพพฤติกรรมที่เด็กควรทำนะคะ มาใส่ในช่องแรกนะคะ ช่องที่ว่างเปล่าอยู่นะคะเด็กๆ ช่องด้านหน้านะคะ จะเป็นพฤติกรรมที่เด็กควรทำ และเราก็จะมาเลือกพฤติกรรมที่เด็กไม่ควรทำนะคะ มาใส่ในช่องด้านหลังค่ะ ช่องที่เป็นของกากบาทนะคะ คือสิ่งที่เด็กไม่ควรทำ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำตัวอักษร A ถึง E มาใส่ในช่องว่างด้านบน ให้ตรงกับสิ่งที่เด็กควรทำและสิ่งที่เด็กไม่ควรทำได้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้เด็กๆเปิดหน้าที่ 10 ค่ะ เด็กๆเลือกตัวเลขในภาพ 1 ถึง 8 ที่เป็นภาพของการมีมารยาทที่ดี มาใส่ลงในผังแบบฟอร์ม เด็กๆสังเกตนะคะ ด้านบน 5 แฉกที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ เรียกว่าผังแบบฟองค่ะ และด้านล่างนะคะจะมีรูปภาพอยู่ทั้งหมด 8 รูป เราจะเลือกภาพของการมีพฤติกรรมที่ดีนำเลขนะคะมาใส่ในช่องวงกลมด้านบนที่ว่างอยู่นะคะ เราจะเลือกการมีมารยาทที่ดีมาใส่นะคะ ภาพไหนที่เด็กๆคิดว่าเป็นมารยาทที่ดี ให้เด็กๆนำตัวเลข ของภาพนั้นมาใส่ในช่องวงกลมได้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้เด็กๆนะคะ เปิดหน้าที่ 19 เราจะมาทำสาระที่ 2 เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กค่ะ ในวิชาสังคมศาสตร์นะคะ เปิดหน้าที่ 19 นะคะเด็กๆ ฟังคำสั่งครูและทำพร้อมกันทีละข้อค่ะ ข้อที่ 1 นะคะเด็กๆ ขีดกากบาททับภาพเครื่องมือประกอบอาชีพของภาพแรกค่ะ เด็กๆสังเกตที่ภาพข้างหน้านะคะ เราจะมาดูภาพด้านหน้าและภาพด้านหลังนะคะ จะเป็นตัวเลือกเครื่องมือประกอบอาชีพของภาพแรกค่ะ ภาพแรกที่เด็กๆเห็นอยู่คืออาชีพอะไรคะ พ่อครัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นพ่อครัวจะมีเครื่องมือประกอบอาชีพคือ กระทะนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะ กากบาททับภาพของกระทะค่ะ ต่อมานะคะข้อที่ 2 ขีดกากบาททับหน้าที่ของนักเรียนเมื่ออยู่ในโรงเรียนค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคือพฤติกรรมหน้าที่ของนักเรียนเมื่ออยู่ในโรงเรียน ให้เด็กๆกากบาททับหน้าที่ของนักเรียนเมื่อเราอยู่ในโรงเรียนได้เลยค่ะ ข้อที่ 3 ขีดกากบาททับภาพที่ทำงานของผู้ราชการจังหวัด ขีดกากบาททับภาพที่ทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัด ภาพแรกนะคะคือโรงเรียน ภาพที่ 2 โรงพยาบาล ภาพที่ 3 ตลาด และภาพที่ 4 ศาลากลางจังหวัดค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนคือภาพที่ทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัด ให้เด็กๆกากบาททับภาพนั้นได้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 ขีดกากบาททับแผนที่ประเทศไทย ขีดกากบาททับภาพแผนที่ประเทศไทย เด็กๆจำในหน่วยประเทศของเราได้ไหมคะ มีแผนที่ประเทศไทยให้เด็กๆดูด้วยเกี่ยวกับลักษณะของประเทศไทยเรา จะเป็นเหมือนกับด้ามขวานใช่ไหมคะ เด็กๆลองสังเกตภาพในข้อที่ 4 นะคะ ทั้ง 4 ภาพ ว่าภาพไหนเหมือนกับขวาน ให้เด็กๆกากบาททับแผนที่ประเทศไทยได้เลยค่ะ ข้อที่ 5 ขีดกากบาททับสิ่งที่อยู่ในประเทศแอฟริกาใต้ ขีดกากบาททับสิ่งที่อยู่ในประเทศแอฟริกาใต้ ในหน่วยของวันนี้นะคะเด็กๆ ในวิชาเสริมประสบการณ์นะคะ หน่วยนานาประเทศ วันนี้นะคะเราได้เรียนกันเกี่ยวกับประเทศแอฟริกาใต้ด้วยค่ะ ซึ่งเราได้รู้จักกับตุ๊กตาพื้นเมืองของชาวแอฟริกากันด้วยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมนะ ว่าตุ๊กตาพื้นเมืองของชาวแอฟริกาใต้ มีลักษณะหน้าตาอย่างไร เมื่อเด็กๆนะคะได้คำตอบแล้วให้เด็กๆกากบาททับภาพสิ่งที่อยู่ในประเทศแอฟริกาใต้ได้เลยค่ะ เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 20 นะคะเด็กๆ เด็กๆเลือกอักษร A ถึง F ที่อยู่ในภาพสินค้าพื้นเมือง มาใส่ลงในช่องสี่เหลี่ยมของผังต้นไม้ให้ถูกประเภทค่ะ ผังที่เด็กๆเห็นอยู่ด้านบนนะคะ เราจะเรียกกันว่าผังต้นไม้ค่ะ เราจะมาดูเกี่ยวกับสินค้าพื้นเมืองกัน ซึ่งสินค้าพื้นเมืองนะคะ จะแบ่งประเภทออกเป็น 3 ประเภทค่ะ ประเภทแรกเกี่ยวกับอาหาร ประเภทที่ 2 เกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย และประเภทที่ 3 เกี่ยวกับของใช้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะจะต้องสังเกตภาพด้านล่าง ซึ่งแต่ละภาพนะคะเด็กๆจะมีตัวอักษร A B C D E F ให้เด็กๆนะคะนำภาพสินค้าพื้นเมืองด้านล่าง ขึ้นไปใส่ในผังต้นไม้ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบน ให้ตรงกับประเภทต่างๆของสินค้าพื้นเมืองนะคะ ซึ่งจะมีอาหาร เครื่องแต่งกายและของใช้ค่ะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอักษร A ถึง F ในแต่ละภาพไปใส่ในช่องสี่เหลี่ยมด้านบน ให้ถูกประเภทได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบประเมินความพร้อม ทักษะพื้นฐานนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 วิชาค่ะ มีวิชา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และสังคมศาสตร์ค่ะ ซึ่งเรานะคะในอาทิตย์นี้เราได้ทำแบบประเมินครบ 5 วิชาแล้ว และในสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นสัปดาห์ของการส่งงาน ให้เด็กๆนะคะนำแบบประเมินความพร้อมเล่มนี้นะที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ มาส่งคุณครูที่โรงเรียน พร้อมกับใบงาน แบบฝึกหัด งานต่างๆนะคะ และเล่มสาระที่2นะคะ ที่เราได้ทำกันเสร็จแล้วในอาทิตย์นี้นะคะ ให้เด็กๆทยอยนำมาส่งคุณครูในอาทิตย์หน้านะคะกำหนดส่งนะคะ4 ถึง 8 นะคะ ตุลาคมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเบนก็จะต้องขอตัวเด็กๆลาไปก่อน และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ